ค่ะ วันนี้รายการ Wewee สะบัดแปรงก็จะมาสะบัดแปรงแบบลดอายุให้เหลือครึ่งครึ่งเลยนะคะ แล้ววันนี้พิเศษจริงๆค่ะ ใช้เครื่องสำอางน้อยชิ้นมากๆเลยค่ะ วันนี้ Wewee นำเสนอ ครีมรองพื้นของไอมินนะคะ เขาก็จะเป็นเนื้อซิลิโคนนะคะ Wewee สำหรับ Wewee ก็ใช้เบอร์สองค่ะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ลื่น แล้วก็ปกปิดดีจังเลยค่ะ Wewee แนะนำเลยค่ะเลยนะคะของไอมินค่ะ ก็ลองไปหาซื้อ ตัวแทนได้เลยนะคะ คอด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะคอและหูนะคะ แล้วก็มาเก็บรายละเอียดนะคะ ตรงฝ้ากระจุดด่างดำก็เน้นเฉพาะจุดไปนะคะ อย่าลืมว่า งานผิวงานรองพื้นต้องเนียบๆนิดนึงค่ะ ตั้งใจนิดนึงนะคะอ่าหลังจากนี้นะคะ เราก็จะไปวาดคิ้วกันเลยค่ะ Wewee ก็ยังคงแนะนำใช้ดินสอเขียนคิ้วแบบดึงเชือกอยู่นะคะ หาง่ายราคาถูกแล้วก็ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ ทฤษฎีการเขียนคิ้วนะคะ หางชัดหัวฟุ้งๆนะคะ เราก็จะระบายสีที่หางเป็นหลักนะคะ แล้วก็ใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยมาที่หัวตาค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าหัวตาจะไม่ติดสีเขียนคิ้วนะคะ แน่นอนติดค่ะ แล้วก็อันนี้เด็ดสุดค่ะ Wewee ก็ใช้มัสคาร่าของเคที่ดอสีน้ำตาลทองนะคะ ในการย้อมคิ้วนะคะ เพื่อที่จะทำให้คิ้วเราสีอ่อนลง แล้วหน้าเราก็จะได้ดูแบบว่าอ่อนเยาว์ลงนั่นเอง แล้วอันนี้เป็นอีกหนึ่งทริคนะคะ ตัดขอบคิ้วค่ะ โดยใช้รองพื้นเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็ตัดขอบคิ้วค่ะ เทคนิคนี้จะทำให้คิ้วเรานะคะ ดูพุ่งออกมาทะลุจอเลยค่ะ Wewee แนะนำสำหรับคนที่ ไม่ชอบนะคะ Wewee แนะนำว่ามันดีจริงๆค่ะ ก็ฝึกเขียนกันไปนะคะ ฝึกทุกวันทุกวันเดี๋ยวเก่งเองค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยจ้า ค่ะ ต่อไปก็นี่เลยตัวเอกของเรานะคะ วิก็จะใช้ลิปสติกสองสีนี้นะคะ จะเป็นชมพูพีชกับชมพู เมทัลลิกนะคะ ในการลงเปลือกตา ลงแก้ม แล้วก็ลงปากนะคะ นี่ นะคะ เราก็แตะให้ทั่วนะคะ ใช้สีชมพูพีชแตะให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูเมทัลลิกนะคะ ผสมลงไปอีกนิดนึงนะคะ ก็จะทำให้ตาเราดูวาวๆนะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ไม่ต้องอะไรเยอะ วันนี้ไม่มีคัดบ้งคัดเบ้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่งตามได้ วันนี้ใครมาเจอคลิปของ Wewee นะคะ สามารถแต่งตามได้เลย เออ อายแชโดว์ไม่มีลิปสติกสิจ้าเป็นไงล่ะ เออ นี่แล้วก็อย่าลืมนะ สีเดียวกัน เอามาเขียนขอบตาล่างด้วยค่ะ นี่ ก็จะทำให้ดูมันเป็นเรื่องเดียวกันนะจ๊ะ อย่าลืมนะ เขียนขอบตาล่างด้วยนะคะ นี่ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์กันเลยนะคะ ชอบเส้นเล็กเส้นหนาว่ากันไป วันนี้ Wewee ขออนุญาตเขียนแบบเฉียวๆนิดนึงนะคะ มีการแบบว่าวาดแบบ เฉี่ยวหางตานิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูแบบ หวานอมเปรี้ยวอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ดัดขนตากันเลยจ้า อย่าลืมนะ ดัดขนตาก่อนปัดมัสคาร่าค่ะสำหรับมัสคาร่านะคะ Wewee ก็ใช้มัสคาร่าเขียวค่ะ แท่งละประมาณร้อยกว่าบาทร้อยต้นๆนะคะ หาซื้อได้ตาม ร้านขาย ทั่วๆไปนะคะ ก็ปัดอย่างน้อย สองถึงสาม รอบนะคะสำหรับคลิปนี้ Wewee ก็จะปัด สามรอบด้วยกันนะคะ จากที่ขนตาไม่มีก็จะเป็นขนตายาวเลยนะคะ แทนการติดขนตาค่ะ นี่เราก็จะได้ลุคธรรมชาติเลยนะคะ ต่อไปเราก็ใช้พู่กันเล็กๆนะคะ ไปจิ้มไฮไลท์มานะคะ แล้วก็มาทาที่หัวตานะคะ สำหรับทริคนี้ก็จะทำให้ดวงตาเราอะดูเป็นประกายนะคะสำหรับใครที่อดนอนนะ ตาจะดูแบบ ร่วงโรยนะคะ แต่ถ้าเราไฮไลท์ที่หัวตาปุ๊บดูเปล่งประกายมาเลยค่ะ แล้วก็เทคนิคต่อไปนะคะ ก็คือการทำให้จมูกเราดูสั้นเป็นคมโด่งมาเลยนะคะ เออ โดยการ shading สันข้างนะคะ แล้วก็ปีกด้วยเพื่อไม่ให้มันดูจมูกบานนะคะ แล้วเทคนิคสำคัญนะคือการลงไฮไลท์แบบใหม่นะคะ การลงไฮไลท์ทำดั้งโด่งแบบใหม่ก็คือเราจะจิ้มแค่สองตำแหน่งเท่านั้น คือจุดที่ลึกที่สุดกับจุดที่โด่งที่สุดนะคะ เราจะไม่ทำมาทั้งแท่งนะคะ อ่า ต่อไปก็ลิปสติกสองแท่งเดิมนั่นแหละค่ะ เอามา blush on ที่แก้มพวงแก้มกันเลยนะคะ ก็พยายามค่อยๆนะคะ เริ่มทีละน้อยละน้อยนะคะ ถ้ามันยังไม่ชัดก็เติมอีกได้อีกเรื่อยๆนะคะ แต่ Wewee ย้ำนะคะ ต้องทีละน้อยละน้อยค่ะ เดี๋ยวเยอะเกินไปจะมันจะแดงเป็นตูดลิงเกินไปนะคะ ก็ให้ลุคประมาณนี้เลย รับรองลุคนี้เทคนิคนี้อยู่เป๊ะปังนะคะ หลังจากนั้นก็ Wewee ก็จะใช้ แปรงพุ่มนะคะ ไปแตะ blush on แบบผงมานิดนึง แล้วก็มาเซต ลิปสติกของเรานะคะ นี่ แล้วก็ทาปากค่ะ ด้วยสองแท่งเดิมนั่นแหละค่ะ นี่เป็นไงล่ะ ลิปสติกของเราใช้ได้ทั้งตาแก้มและปากนะคะอ่าการ train การทาปากแบบใหม่นะคะ เราจะไม่เน้นให้เคให้ขอบมันชัดนะคะ เราจะใช้นิ้ว tap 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 ที่ขอบปากนะคะ เพื่อให้มันดูเบินเบินเบลอเบลอฟุ้งฟุ้งอะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลยเป็นไงล่ะหูยอายุเยอะแล้วผมก็จะบางใช่ไหมคะ ตีนผมก็จะดูแบบเห็นหนังหัวขาวๆ ดูไม่สวยค่ะ ดูมีอายุค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมี Hair Shadow นะคะ Hair Shadow นี่ก็หาซื้อได้ตามตัวแทนขายทั่วไปเลยค่ะ Wewee ก็ซื้อในเน็ตมาเหมือนกันค่ะ ทาไปเลยค่ะที่ตีนผมค่ะ หลอกสายตาหลอกชาวบ้านนะคะ แลดูเทคนิคนี้นะคะ จะทำให้ดูผมเราหนานะคะทำไปเลยค่ะแหวกไปเลยนะคะ ถ้าเกิดตรงไหนเห็น หนังหัวขาวๆนะคะ แล้วก็ใช้ hair shadow เนี่ย light ไปเลยค่ะ นี่ผมเราก็จะดูแบบดูหนามาเลยนะคะ แล้วก็สุดท้าย finish look นะคะ ก็ใช้สเปรย์นะคะ fix เครื่องสำอางนะคะ นี่เป็นไงล่ะก็จะได้ลุคแบบเออ เป็นไงล่ะลดอายุเซ สี่สิบ ก็เหลือ ยี่สิบ หน่อยๆได้จ้า สำคัญก็คือวันนี้พิเศษมากๆ ใช้อุปกรณ์ไม่มากเลยอ้อวิวีลืมไป ระหว่างการแต่งตานั้นวิวีก็แอบไปติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมาด้วยนะคะ นี่สวยไหมล่ะ เออ แต่งตามได้ค่ะ